สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่าย วันพุธที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะสำหรับราคาทองคำในวันนี้นะคะ ก็ร่วงลงแรงนะคะในช่วงบ่าย หลังจากที่ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะคะ เปิดตลาดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ลงมาโลที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก นะคะ เงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นมากนะคะ มาอยู่ที่ระดับ แปดสิบเจ็ดจุดสาม นะคะ จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้อ่อนตัวลงมาอยู่ที่ระดับ แปดสิบหกจุดเก้า นะคะ แต่แข็งค่าขึ้นมาเร็วมาก โดยผลการเลือกตั้งของสหรัฐนะคะ พรรครีพับลิกันชนะได้เสียงข้างมากทั้งในวุฒิสภาแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรนะคะ ทำให้มีความหวังว่าจะยุติปัญหาชะงักงันทางการเมือง ส่งผลให้เงินดอลลาร์ทะยานขึ้น แล้วก็กดดันราคาทองคำ ราคาทองคำเนี่ยร่วงลงมาแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับในวันพรุ่งนี้ก็จะทราบผลการประชุม อี ซี บี ถ้าหากว่ามี คิว อี ก็อาจทำให้เงินยูโรอ่อนค่า แล้วก็เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นขึ้นอีกนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเทขายทองคำออกมาอีก แต่ถ้าหากว่าไม่มี คิว อี นะคะ อันนี้ก็จะช่วยหนุนราคาทองคำได้บ้าง สำหรับ ตัวเลข เศรษฐกิจสหรัฐคืนนี้นะคะ ช่วง สองทุ่มสิบห้า ก็มีการจ้างงานนอกภาคเกษตรโดย เอ ดี พี นะคะ สามทุ่มสี่สิบห้า ก็มีดัชนีภาคบริการ อ่า พี เอ็ม ไอ ภาคบริการนะคะ แล้วก็ สี่ทุ่ม ดัชนี พี เอ็ม ไอ นอกภาคการผลิตโดย ไอ เอส เอ็ม แล้วก็ สี่ทุ่มครึ่งนะคะ จะมียอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ ส่วนภาพทางเทคนิคนะคะ ราคาก็ ร่วงลงมาแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มีแนวโน้มเป็นขาลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็วันนี้คาดว่ามีแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็ให้ trading short เมื่อราคา rebound นะคะ หรือว่าถ้าใครมี short อยู่แล้วก็ยังถือต่อ เพราะว่าเป็นแนวโน้มขาลง สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ